สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ วันนี้เราจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่อง เอาไม่มีหัวข้อ <laughs> เราไม่มีหัวข้อนะ เราเปิดได้แบบไหนอ่านไปตามเนื้อเรื่องของไพ่ เปิดได้แบบไหนอ่านไปตามเนื้อเรื่องของไพ่เลยนะคะเราจะทำคอนเทนต์เอาเรื่องว่าเปิดได้แบบไหนก็อ่านไปตามเนื้อเรื่องหน้าไพ่อ่านไปตามหน้าไพ่นะคะ อ่านไปตามหน้าไพ่คลิปนี้เราอ่านไปตามหน้าไพ่ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เต้ยเคารพนับถือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือเช่นเดียวกันนะคะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปให้กับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงด้วยนะคะอันนี้เป็น random เป็นพลังงานโดยรวมเนาะลองฟังกันดูว่าเรื่องมันตรงกับเราไหมถ้ามันตรงกับเรา เราก็ลองฟังดูหรือถ้ามันไม่ตรงกับเราเราก็ฟังดูได้เพราะว่าเผื่อว่าดวงเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะคะเราเปิดได้ไพ่ได้เปิดได้แบบไหนเราอ่านไปตามหน้าไพ่อ่านเนื้อเรื่องตามหน้าไพ่ที่เปิดได้ นะคะอ่านเนื้อเรื่องตามหน้าไพ่ที่เปิดได้ดูซิว่าเขาอยากจะสื่ออะไรอ่านเนื้อเรื่องตามหน้าไพ่ที่เปิดได้นะคะ สลับไพ่เสร็จแล้วขอมาก่อนเลย หนึ่งใบ เป็นอะไรคะ Death ใบแรกได้ไพ่ Death เนี่ยไม่ต้องเสียใจเลยนะการจบสิ้น เพื่อเริ่มต้นใหม่เห็นไหมไพ่ Death ใบนี้ใบแรกที่ได้ไพ่ Death เนี่ยเราไม่ต้องเสียใจเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะคือลักษณะตรงนี้เห็นไหม คือซากสัตว์ซากกวางน่าจะเป็นซากกวางซากอะไรก็ได้คือเขาตายแล้วเห็นไหมมีต้นไม้โผล่ออกมาที่เจริญออกมานั่นหมายถึงว่าสิ้นสุดเรื่องราวร้ายๆสิ้นสุดความเจ็บปวดสิ้นสุดปัญหาสิ้นสุดสิ่งที่ไม่ดีสิ้นสุดจุดคามาวิบากกรรมสิ้นสุด toxic ชีวิตเห็นไหมการเจริญเติบโตการตายแล้วเกิดใหม่เห็นไหมล่ะไพ่ Death ใบนี้เห็นไหมคือเขาตายไงเป็นซากแล้วก็ยังมีต้นไม้ที่เกิดใหม่ขึ้นมาอย่างงอกงามเลยคือชีวิตคุณช่วงนี้เป็นชีวิตที่ transform ชีวิตเลยเป็นชีวิตที่เปลี่ยนดวงคุณเปลี่ยนจากก่อนหน้านี้คุณเจอเหตุการณ์อะไรคุณมีปัญหาอะไรคุณมีเรื่องราวอะไรผ่านอะไรมาที่เป็นสิ่งที่เจ็บปวดเป็นสิ่งที่มันไม่โอเคเนี่ยคือตอนนี้ชีวิตคุณเปลี่ยนแล้วก็คือดีขึ้นเลยนะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีชีวิตที่จบสิ้นความเจ็บปวดจบสิ้นคามาจบสิ้นจุดที่ไม่ดีจบสิ้นวิบากกรรมจบสิ้นปัญหาอะไรต่างๆคือตายแล้วได้เกิดใหม่เห็นไหมคะไพ่เดทใบนี้คือตายแล้วเกิดใหม่ นะคะเราก็ยังไม่รู้หรอกตอนแรกอะ เพราะว่าเราเพิ่งได้ไพ่มาวันนี้ก็ลองมาทำดูอ่ะนะคะ อ่านตามเนื้อเรื่องของไพ่เลยเปิดได้แบบไหนอ่านแบบนั้นเป็นอะไรคะ สี่ดาบ Four of Swords หน้าสี่ดาบหยุดนิ่งการนิ่งการหยุดอยู่กับตัวเองการตั้งสติการใช้สมาธิการเขาบอกว่า เนี่ยดวงคุณเนี่ยกำลังจะได้ออกจากอารมณ์ตรงนั้นนะออกจากอารมณ์ความเจ็บปวดออกจากความเครียดออกจากปัญหาร้ายๆออกจากสิ่งที่ไม่ดีออกจากจุด toxic ชีวิตแล้วกลับมาอยู่กับตัวเองเยียวยาตัวเองให้เวลาตัวเองให้โอกาสตัวเองตั้งสติใช้สมาธิประมาณนี้ใบต่อไปค่ะ เป็นอะไรคะ The Chariot The Chariot คือการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง คือหนึ่งเลยนะถ้ามองทางเรื่องชีวิตเนี่ยชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนหรือสองถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์ The Chariot ใบนี้เขาบอกว่ากำลังจะมีอะไรที่หยุดนิ่งไปสักพักในชีวิตเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน The Chariot ใบนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะเต้ยบอกได้เลย The Chariot ใบนี้มันเป็นเห็นไหมเห็นลักษณะไหมการเดินทางเนี่ยคือพาหะของเขาสีขาวและสีดำนะคือการเดินทางแห่งความแตกต่างที่จะสามารถเดินทางคู่กันไปได้ในความแตกต่างนั้นนั่นหมายถึงว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาอะไรกับคู่ของคุณหรือมีปัญหาอะไรกับผู้คนหรือมีปัญหาอะไรก็ช่างที่เขามองแล้วขัดแย้งแตกต่างจากคนอื่นๆเนี่ยคือสิ่งความแตกต่างตรงนั้นของคุณเนี่ยจะสามารถเดินทางควบคู่ไปกับความรู้สึกที่มันแตกต่างขัดแย้งกับคนอื่นเนี่ยสามารถเดินคู่กันไปได้เลยแล้วก็ดีด้วยนะคะสิ่งที่แตกต่างสิ่งที่คุณลงมือกระทำจากอาการมองของคนอื่นว่ามันเป็นการแตกต่างนะนู่นนี่เนี่ยนะแต่คุณจะทำได้สำเร็จนะ คือชีวิตคุณได้ transform ขึ้นมาใหม่แล้วหลังจากคุณหยุดพักอยู่กับตัวเองใช้สติใช้ความคิดใช้สมาธินะหยุดกับตัวเองกล้องไม่โฟกัสภาพเลยเนาะหยุดกับตัวเองเนี่ยใช้สติใช้สมาธิอยู่กับตัวเองปุ๊บเนี่ยและอีกเนี้ยเป็นยังไงเหรอคะคือว่ามันสามารถ มีการต่อสู้จากตรงนั้นเนี่ยมันผ่านไงดวงคุณกำลังจะเจริญก้าวหน้าแล้วเดินไปข้างหน้านะคะและอีกอย่างหนึ่งนะไพ่ Death ไพ่สี่ดาบแล้วก็ไพ่ The Chariot เนี่ย เขาบอกว่าอะไรที่นิ่งๆเงียบๆคุณนิ่งๆเงียบๆอะไรที่มันจบมันสิ้นมาก่อนหน้านี้มันจะพลิกฟื้นนะหนึ่งถ้าความสัมพันธ์ที่มันนิ่งเงียบไปความสัมพันธ์ที่มันจบสิ้นไปความสัมพันธ์ที่มันตายไปที่มันเงียบหายจากกันไปมันมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นหรือเดินทางหรือติดต่อเข้ามาหาคุณได้นะในความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่ามันไม่มีและมันจบมันสิ้นและมันยังไม่จบสิ้นนะมันมีโอกาสพลิกฟื้นนะเพราะไพ่เดทคือการฟื้นนะตายแล้วเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่นะการ transform ใหม่นั่นเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะชีวิตคุณต่อจากนี้เนี่ยหลังจากที่คุณได้ผ่านได้พบจากเรื่องราวเหตุการณ์ใดๆต่างๆมานานับประการ108,009ของคุณตามรูปแบบกันไปเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตคุณต่อจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะใครมีรถสีทองใครมีรถสีบอลทองใครมีรถสีดำสีบอลดำสีควันบุหรี่แบบนี้จะให้โชคนะบอกได้เลยเขาจะให้โชคแม่ย่านางจะให้โชคนะคะโอเคนะอ่ะว่ามาใบต่อไปค่ะ อ่านตามเนื้อเรื่องที่เปิดได้จากไพ่นะคะเป็นไพ่ Seven of Swords เป็นไพ่เจ็ดดาบเขาบอกว่า สิ่งที่ไม่ได้รู้สิ่งที่ไม่ได้เห็นอะไรที่อยู่เบื้องหลังอะไรที่มีความซ่อนเร้นอะไรที่แอบแฝงนะ Seven of Swords ตื้นลึกหนาบางการวางแผนต่างๆการวางแผนต่างๆกำลังมีคนจะวางแผนวางแผนเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งเดินทางมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งหรือคนที่ก่อนหน้านี้มีความลับต่อคุณคนที่ก่อนหน้านี้อยู่แอบซ่อนเบื้องหลังคุณหรือมีความลับปิดบังคุณจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะใบต่อไปว่ามา เป็นอะไรคะ Knight of Wands อัศวินถือไม้ ไพ่อัศวินถือไม้ใบนี้บอกว่าคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนบางคนหรือจะมีคนบางคนเดินทางมาหาคุณนะถ้าไม่งั้นก็จะติดต่อสื่อสารมาแต่ดูแล้วเป็นการ take action เป็นการเดินทางมาหามากกว่านะแล้วเขาบอกว่าการงานที่คุณลงทุนลงมือลงแรงทำไปการงานของคุณจะมี passion ที่ดีแล้วเจริญก้าวหน้าคุณวางแผนวางแผนอะไรไว้ลงมือทำได้เลยนะจะเจริญรุ่งเรืองอ่านตามเนื้อเรื่องของไพ่นะคะ Eight of Cup 1ถ้วย1ถ้วยนะมองว่าเป็นชีวิตที่ฟื้นขึ้นมาใหม่อย่างเจิดจรัสประภัสสร ชีวิตใหม่ไฉไลกว่าเดิมแน่นอนนะคะเพราะว่า Death เห็นไหมใบแรกคือจบสิ้นแล้วก็มา1ถ้วยเลย Eight of Cup 1ถ้วยนะไพ่1ถ้วยใบนี้เห็นไหมเป็นไพ่ถ้วยที่สวยงามเห็นไหมมีปลามีน้ำมีการวนเวียนเขาบอกว่า หนึ่งคนที่เคยจบสิ้นกันไป คนที่เคยหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไป หรือใครก็ช่างที่จบสิ้นไม่พูดไม่คุยขาดการติดต่อหรือเหมือนก่อนหน้านี้มันจบไปแล้วเนี่ยมันจะมีการ reunion มีการ return มีการวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตเพื่อขอโอกาสเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งชีวิตของคุณเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานการเงินปัญหาความรักปัญหาอะไรต่างๆ ชีวิตคุณจะฟื้นคืนชีพนะ ฟื้นคืนชีพไปในทางที่ดีและน่าพึงพอใจบอกได้เลยใบต่อไปว่ามาเป็นอะไรคะคุณแม่ขา เป็น เก้าดาบอ่ะเป็นเก้าดาบ เป็น Knight of Swords นี่ เขาบอกว่า ความเครียดความวิตกความกังวลนะความเครียดความวิตกความกังวล แล้วก็เป็นสามดาบเห็นไหมความรักที่เครียดความรักที่เป็น toxic ความรักที่วิตกความรักที่กังวลความรักที่มีปัญหาความรักที่มีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยคือตรงนั้นนะจุดตรงนั้นนะจะได้เคลียร์นะบอกเลยจะได้เคลียร์นะมันจะได้เคลียร์แล้วจุดตรงนั้นมันจะได้เคลียร์แล้วมีการ reunion เป็น Six of Wands นะคะเป็น Six of Wands เป็น6ไม้เท้าเห็นไหมล่ะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยคือคุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะผ่านพ้นจากปัญหาชีวิตปัญหาหัวใจปัญหาความรักปัญหาอะไรก็ได้ที่มารุมเร้าในตัวคุณทำให้คุณเนี่ยปวดหัวกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดเนี่ย9ดาบ3ดาบ ปัญหาหัวใจที่ไม่ดีการถูกทำร้ายหัวใจในเรื่องต่างๆการต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองต่อสู้กับอะไรต่างๆมาคุณได้รับชัยชนะนะ Six of Wands คือ6ไม้เท้าเห็นไหมเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะเขาได้รับชัยชนะค่ะเขาถือไม้ถือธงเลยถือธงขี่ม้าเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะบอกได้เลยนะว่าคนที่เคยหยุดนิ่งเคยเงียบจากความสัมพันธ์ของคุณไปเคยตัดจบกับความสัมพันธ์เคยมีปัญหาเคยทำให้คุณเศร้าคุณเครียดหรือตัวเขาเองก็เศร้าก็เครียดหรือเครียดกันทั้งสองฝ่ายอะไรก็ช่างนะคะ มีเขากำลังตัดสินใจเอาชนะความรู้สึกตัวเองเอาชนะความคิดตัวเองเอาชนะหัวใจตัวเองแล้วกำลังจะติดต่อมุ่งหน้าเข้ามาหาคุณกำลังวางแผนอะไรต่างๆเพื่อจะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า7ดาบคือการวางแผนได้แล้วก็ Six of Wands เป็นไพ่6ไม้เท้าคือเอาชนะความรู้สึกรู้ใจตัวเองแล้วอย่างนี้หรือตัวคุณเองนี่แหละตัวคุณเองนี่แหละคือเอาชนะใจตัวเองเอาชนะความรู้สึกตัวเองเอาชนะอะไรก็ได้ทุกสิ่งอย่างแล้วในความรู้สึกชนะความเสียใจชนะเรื่องต่างๆมาแล้วผ่านพ้นมาแล้วเนี่ยดวงคุณเปลี่ยนนะคะดวงคุณเปลี่ยนเต้ยบอกได้เลยว่าดวงคุณเปลี่ยนนะอ่านตามเนื้อเรื่องที่เปิดจากไพ่นะคะอันนี้เป็นอะไรคะThe Hierophant เนาะเป็นไพ่สังฆราชาเป็นไพ่พระเป็นไพ่นักบุญเป็นไพ่นักบวชเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาบอกว่า ชีวิตของคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งบูชานำทาง The Hierophant ใบนี้นะคะเทพเจ้าของคุณกำลังนำความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านะคะเต้ยมองเห็นเป็นปู่ฤาษีเต้ยมองเห็นเป็นนักพรตนักบวชเต้ยมองเห็นเป็นพ่อปู่ชีวกมองเห็นเป็นปู่ศรีสุทโธมองเห็นเป็นนักบวชนักบุญตามศาสนาของคุณก็ได้นะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือองค์พระศิวะมหาเทพพระพรหมมหาเทพพระนารายณ์มหาเทพนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านำมาซึ่งชัยชนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้คุณมีความสุขความสำเร็จมีชัยชนะในเรื่องการงานการเงินและเรื่องความรักดวงคุณเปลี่ยนจริงๆนะคะใครผ่านมาพบคลิปนี้ดวงคุณเปลี่ยนจริงๆนะคะใบต่อไปเดี๋ยวขอสลับไพ่ก่อน ขอสลับไพ่ก่อนนะคะ เปิดตามอ่านตามเนื้อเรื่องที่เปิดไพ่ได้ก็แล้วกันนะคะคลิปนี้อ่านตามเรื่องที่เปิดไพ่ได้นะคะคลิปนี้อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้ คลิปนี้อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้นะคะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ID แม่เต้ย99มาได้เลยนะคลิปนี้อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะโอเคไหมคะอ่ะคลิปนี้อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้นะคะ ใบต่อไปว่ามาค่ะเป็นอะไรคะ เป็นสองเหรียญค่ะเป็น Two of Pentacles ทีนี้เนี่ย มัน คือกล้องไม่โฟกัสอะต้องเอามาใกล้ๆอะเป็นสองเหรียญสองเหรียญคืออะไรคะการหมุนวนการวนกลับหนึ่งเลยชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมีการทรงตัวที่ดีขึ้นเห็นไหมผู้ชายคนนี้เขายืนอยู่บนเหรียญที่เป็นกลิ้งเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ตกไม่หล่นเลยแล้วมือก็ถือเหรียญอยู่ ชีวิตคุณจะปรับ balance ได้อย่างดีปรับสมดุลได้อย่างดีแล้วก็สองความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้จบสิ้นไปซึ่งความแตกต่างหรือเกิดจากเรื่องราวปัญหาอะไรก็ช่างจะมีการปรับตัวเข้าหากันได้อย่างดีและลงเอยไปด้วยดีประมาณนี้การเงินดีไหมแม่การเงินดีค่ะการเงินมีการหมุนเวียนปรับตัวทางเรื่องการเงินจัดการปัญหาการเงินได้อย่างดีมีความสมดุลในชีวิตมีความสมดุลในเรื่องการเงินและความรักเกิดขึ้นนะคะเพราะไพ่สองเหรียญใบนี้เห็นไหมผู้ชายคนนี้เขายืนอยู่บนกงอยู่บนเหรียญแล้วมือเขาก็ถือเหรียญอยู่เขาไม่ตกไงเขาสามารถ balance ตัวเองได้ balance ตัวเองได้ทุกเรื่องเนี่ยเห็นไหมก็คือไพ่ Death คุณจับได้ใบแรกเนี่ยไพ่ Death ใบแรกเนี่ยก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นสัญญาณที่บอกว่าชีวิตต่อจากนี้ถ้าคุณเจอปัญหาเจอเรื่องราวอะไรมาต่อจากนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วนะคุณจะได้ตายแล้วเกิดใหม่ประมาณนี้เลยทุกเรื่องอ่ะ คลิปนี้อ่านตามเนื้อเรื่องที่เปิดไพ่ได้นะคะเป็นอะไรคะ The Hermit แน่เห็นไหมนักพจน์นักบุญนักบวชฤาษี เขาบอกว่าไพ่ The Hermit ใบนี้ เต้ยมองเห็นว่า คือคุณเนี่ยสามารถปรับอารมณ์ปรับความคิดอยู่กับตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองใช้สติใช้สมาธิออกจากความเครียดออกจากความวิตกกังวลตั้งจิตตั้งใจตั้งสติหรือบางคนเนี่ยหันมาปฏิบัติธรรมหันมากรรมฐานหันมาบูชาสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์หันมาบูมูเตลูนะพูดผิดผิดถูกถูกพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะเขาบอกว่าสิ่งตรงนี้จุดตรงนี้จะนำมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะของคุณเนี่ยจะดลบันดาลให้มีความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองคุณจะมีสติมีจิตใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมีการปล่อยวางไม่เครียดไม่วิตกไม่กังวลปรับ balance อารมณ์ตัวเองได้อย่างดี อยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไพ่อันนี้เป็น อะไรคะ Temperance ไพ่ Temperance ไพ่ Temperance บอกว่ายังไงคะ Temperance บอกว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นการบริหารจัดการชีวิตตัวเองปรับอารมณ์ปรับชีวิตปรับจิตปรับใจหรือคนที่นิ่งนิ่งเงียบเงียบในความสัมพันธ์คนที่นิ่งเงียบหยุดจบความสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้จะมีการปรับตัวปรับใจปรับตัวเข้าหากันมีการพูดคุยกันมีการตกลงเจรจากันมีการหมุนเวียนกลับเข้ามาในชีวิต นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะไพ่ Temperance เนี่ยคือคุณเนี่ยเยียวยาจิตใจตัวเองได้คุณหายเจ็บหายปวดแล้วหายเสียอกเสียใจแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือจะมีคนกลับเข้ามาเยียวยาความรู้สึกให้กับคุณนะคะไพ่อันนี้เป็นอะไรคะเป็น Page of Pentacles เป็นเด็กถือเหรียญไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้เขาบอกว่าการประคับประคองความรู้สึกตัวเองการประคับประคองดำรงชีวิตแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณจะได้รับความรักที่จะมาประคับประคองความรู้สึกความสัมพันธ์ต่อกันให้ดีและแน่นแฟ้นขึ้นอ่ะไพ่ใบต่อไปว่ามาค่ะใบต่อไปว่ามาค่ะเป็น The Moon The Moon เขาบอกว่า สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณได้วาดภาพเอาไว้อากาศวาดภาพในอากาศหรือว่าเพ้อฝันเอาไว้หรือขอพรร้องขอต่อเทพเจ้าของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะดลบันดาลให้คุณประสบความสุขความสำเร็จและความสมหวังนั้น The Moon Hierophant นะความสุขความสำเร็จความสมหวังกำลังตามมากำลังจะส่งผลสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าที่คุณนับถือกำลังประทานความสุขและความสมหวังให้คุณ Page of Swords เป็นเด็กถือดาบนะคะเด็กถือดาบออกมาบอกว่านะคะ คือช่วงนี้จะมีคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆนะบอกได้เลยจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆคนที่เคยหันหลังให้คุณแต่หันหลังให้คุณไม่จริง <laughs> เห็นไหมเขาถือดาบไว้ตรงนี้แต่เขาก็หันหน้ามาตรงข้างหลังอะเข้าใจไหมล่ะนะคะยังเหลียวกลับมาหาคุณประมาณนี้ The Tower เรื่องนี้จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะ The Tower ใบนี้เรื่องนี้จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันคนที่นิ่งคนที่หายจากคุณไปคนที่เลิกลากับคุณไปคนที่ออกไปจากชีวิตคุณแบบงงๆก็จะมีการกลับมาแบบงงๆอีกเหมือนกันนะคะเอาอย่างนี้เลยนะคะเอาแบบนี้นะช่วงนี้ไพ่เตือนให้ควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะช่วงนี้ควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะระวังอารมณ์ด้วยนะคะอ่ะ ใบต่อไปเป็นอะไรครับเป็น Strength นะ Strength ราชินีข่มสิงโตStrength ราชินีข่มสิงโตนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ดีสถานการณ์ร้ายหรือสถานการณ์เหตุการณ์ใดๆที่ผ่านมาคุณสามารถควบคุมปัญหากับสิ่งต่างๆได้อย่างดีนะคะแล้วคุณกำลังจะมีบริวารหรือมีคนรักที่รักและซื่อสัตย์ภักดีต่อคุณอย่างยิ่งนะประมาณนี้นะประมาณนี้นะ คลิปนี้อ่านตามเนื้อเรื่องที่เปิดไพ่ได้ Two of Wands นะคะ Two of Wands เป็นอะไรคะเป็นสองไม้ ไพ่สองไม้ใบนี้เห็นไหมเขาบอกว่าคุณจะเจอคู่ที่ร่วมฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันเจอคู่ที่ สองไม้ใบนี้เจอคู่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณคู่ที่มาพร้อมสู้พร้อมชนกับคุณ คนที่คือว่าคุณจะเจออะไรกันก็ช่างคุณจะเจอคู่ที่พร้อมสู้พร้อมชนพร้อมลุยไปด้วยกันประมาณนี้นะคู่ partner คู่หุ้นส่วนคู่ support หรือคู่ครอง อันนี้เป็นนะคะราชินี ถือเหรียญ อันนี้เป็นราชินีถือเหรียญนะคะราชินีถือเหรียญบอกว่าอย่างไรคะการเงินคุณจะดี การเงินคุณจะดีนะคะการเงินคุณจะดีการเงินคุณจะปังความมั่นคงของคุณจะเกิดขึ้นแล้วคุณจะเจอคนรักที่จงรักภักดีคนรักที่เกื้อหนุนอุปถัมภ์คนรักที่อยู่เคียงคู่เคียงข้างคนรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงในความรัก นะคะการเงินคุณจะดีนะการเงินคุณจะปังนะ เปิดอีก5ใบพอนะคะ อันนี้เป็นราชินีถือดาบนะการต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคได้รับชัยชนะ คุณเอาชนะอารมณ์ตัวเอง เอาชนะอารมณ์ความคิดตัวเองได้เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้จัดการกับปัญหาอุปสรรคจัดการกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาเป็น toxic กับชีวิตได้นะคะ เห็นไหมราชินีองค์นี้ Queen of Swords เขาข้างหนึ่งถือดาบข้างหนึ่งมือเขาถือธงเห็นไหมคือได้รับชัยชนะฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคมาได้แล้วนะคะ คุณผ่านพ้นซึ่งเรื่องราวปัญหาสิ่งที่ไม่ดีมาได้แล้วนะคะอ่ะใบต่อไปค่ะ คลิปนี้อ่านตามเนื้อเรื่องที่เปิดไพ่ได้เป็น Ten of Swords เป็น 10 ดาบ 10 ดาบใบนี้คืออะไรคะ สิ้นสุดความเจ็บปวด สิ้นสุดเรื่องราว สิ้นสุดปัญหาร้ายๆ สิ้นสุดสิ่งที่ไม่ดีนะคะ สิ้นสุด toxic ชีวิตนะคะ แล้วทีนี้ไพ่10 ดาบขึ้นตรงกับไพ่ The Tower เขาบอกว่า คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด คนที่เคยทำให้คุณเสียใจ อาจจะมีโอกาสคนที่เลิกลาทำให้คุณเฝ้ารอเฝ้าคอย มีโอกาสหมุนเวียนกลับมาชัดเจนในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้ใบต่อไปว่ามาค่ะ เป็น สามเหรียญนะสามเหรียญเป็น Three of Pentacle นะคะไพ่สามเหรียญนี้เขาบอกว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลเพื่อนร่วมงานคนรักหรือว่าคนในครอบครัวนะคุณจะรับความช่วยเหลือนะคะ การเงินก็ดีด้วยนะ การเงินจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จการลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายซึ่งการเงินการทองสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นนะคะอ่ะ ใบต่อไปเป็น หนึ่งคทา หนึ่งคทาไม่ใช่เป็นอะไรอ่ะ ใช่เป็นหนึ่งคทาเป็น Ace of Wands Ace of Wands เป็นหนึ่งคทาเห็นไหมไพ่ใบนี้สวยมากเลยนะ พลังจิตพลังใจแรงอธิษฐานจะส่งผลนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองชีวิต ที่ก่อนหน้านี้เจอกับปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องเลวร้ายเจอสิ่งไม่ดีต่างๆ ต่อไปนี้จะมีความชัดเจนในชีวิตขึ้น การงานจะมีความโดดเด่นนะชีวิตจะตายแล้วเกิดใหม่บอกได้เลยการงานกำเนิดเกิดใหม่ธุรกิจโด่งดังการงานดีนะและอีกอย่างหนึ่งนะไพ่ใบนี้เห็นไหมการทำมาหากินต่างๆ หรือว่าความรักจะสมหวังนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะฟื้นคืนชีพขึ้นจะประสบความสุขความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไพ่ใบสุดท้ายว่ามาค่ะ อุ๊ย ใบสุดท้ายเป็น2ถ้วยเป็น Two of Cups ความรักเริ่มต้นใหม่นะ คุณจะได้เริ่มต้นกับความรัก เริ่มต้นมีรักใหม่ เริ่มต้นคนรักใหม่ๆไพ่ท้ายสำรับเป็น The Star การงานจะมีความโดดเด่นความโด่งดังในพื้นฐานการงานในกลุ่มการงานของคุณ แล้วคุณจะมีความรักที่สุขสมหวังดั่งพรที่คุณขอไว้ คุณจะพบคู่แท้จะพบเนื้อคู่ของคุณนะคะคุณจะได้เจอความรักแล้วนะ บางคนได้เจอคนใหม่ๆ บางคนมีคนเก่า return กลับมาก็ได้นะคะ คนที่เคยเจ็บปวดกันไป คนที่เคยนิ่งหายกันไปก็มีโอกาสติดต่อมาหรือพูดกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง The Star ขึ้นคู่กับ Two of Cups ความรักคุณมาแน่นอนเด่นเรื่องความรักนะคะ รักนี้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางด้วยนะคะ โอเคนะคะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ID แม่เต้ย99 มาได้นะคะ คลิปนี้เป็น random พลังงานโดยรวมนะคะ อ่านตามเนื้อไพ่ที่เปิดได้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ